สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ สิ่งที่ผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับ มือใหม่ ที่กำลัง จะปลูกกล้ายางนะครับ เพื่อไว้ทำเป็น ต้นตอไว้สำหรับติดตานะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังเจอปัญหาอยู่ช่วงนี้นะครับ น่าจะเจอปัญหาพร้อมกัน บางท่านที่ปลูก ต้นกล้ายางนะครับอาจจะเจอปัญหาว่า ในกรณีที่ต้นยางเกิดเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมให้ท่านผู้ชมดูนี่ครับ อันนี้คือในแปลงของผมนะครับ ที่ผมหว่านไว้เนี่ยมันก็จะเกิดมานี่ประมาณสัก2 เดือนจะ3 เดือนแล้วนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับก็จะมีบางต้นนะครับท่านผู้ชมบางต้นนะครับจะเกิดเป็นที่ว่าใบขาวๆแบบนี้ ใบขาวๆนี่คือเกิดจากอะไรฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูไอ้ตัวนี้นะครับจะเป็นของโรครากเน่าโคนเน่า อันนี้มันเกิดมาจากเชื้อรานะครับเชื้อรายี่ห้อหนึ่งเขาเรียกว่าไฟทอปธารานะครับจะเป็นเชื้อรานะครับที่กำจัดได้ยากมากเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่ามันจะมีอยู่ที่อยู่ในดินนะครับ แล้วก็มาจาก น้ำที่เราลดด้วย เชื้อรานะครับไฟทอปธาราตัวนี้นะครับจัดว่าเป็นเชื้อราที่รุนแรง แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับพืชผักของเราหลายชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน พริก ปาล์ม ยางพารามะนาวลำไยแล้วก็พืชหลายๆอย่างนะครับ ส่วนมากเราจะเจอกันเยอะนะครับสำหรับโรครากเน่าโคนเน่าไอ้โรคนะครับรากเน่าโคนเน่าตัวนี้นะครับ สามารถแพร่กระจายระบาดได้อย่างกว้างขวางเลยถ้าเราไม่รีบกำจัดนะครับ ถ้าเราไม่รีบกำจัดนี่ก็คืออาจจะส่งผลนะครับเสียหายต่อ พืชผักของเราหรือว่าต้นกล้าของเราได้เยอะพอสมควร เพราะว่าเชื้อตัวนี้นะครับจะ ขยายวงกว้างได้อย่างรวดเร็วในช่วงของหน้าฝน หรือว่าอาจจะติดไปกับน้ำที่เราใช้รดเนื่องจากนะครับว่าเชื้อไฟ ทอปธาราตัวนี้นะครับหรือว่าเรียกภาษาบ้านเราก็อาจจะเป็นของโรครากเน่า และก็โรคโคนเน่า สาเหตุหลักๆเลยครับผมที่เกิดจากสภาพแวดล้อมในการปลูกนะครับมันก็จะมีอยู่ที่ว่าเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดหรือว่าพันธุ์พืชที่เราปลูกนะครับมันอ่อนแอแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับจะเกิดเป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้ง่าย2นะครับก็คือในทรงพุ่มนะครับ ทรงพุ่มบางทีเราไม่มีการตัดแต่งทรงพุ่มให้โปร่งให้แสงทะลุลงไปข้างล่างได้นะครับ อันนี้ก็เกิดความชื้นนะครับ เกิดความชื้นแล้วก็จะทำให้ รากของ ต้นพันธุ์หรือว่าต้นไม้ของเรานะครับ เกิดของเป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้เหมือนกัน และก็อีกตัวหนึ่งนะครับสำคัญมากก็คือถ้าดินของเราหรือว่าในสวนของเรานะครับ ไม่มีการระบายน้ำหรือว่ามีน้ำท่วมขังไอ้ตัวนี้นะครับ ก็จะเกิดเป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้เหมือนกัน แล้วก็ไอตัวสุดท้ายนะครับ บางคน เข้าใจว่านะครับการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับมันจะใส่บำรุงพืช มีข้อดีอย่างเดียว จริงๆมันมีข้อเสียด้วยนะครับ เพราะว่าปุ๋ยถ้าเราใส่ ไม่ถูกวิธีนะครับก็อันนี้ก็คือสามารถเกิดเป็นอาการของโรครากเน่าและโคนเน่าได้เหมือนกัน โดยลักษณะดูทั่วไปนะครับท่านผู้ชมรากของเขานะครับที่เกิดเป็นโรครากเน่าโคนเน่าให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ รากจะมีลักษณะที่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีรอยช้ำนะครับ แล้วเวลาเราถอนขึ้นมานะครับ รากของเขาจะเน่าก็คือจะเปื่อยไปเลย อันนี้คือ สังเกตที่ราก แล้วก็ต่อมาให้เราสังเกตตรงที่โคนต้นนะครับ ตรงโคนต้นจะมีลักษณะเปลือกแตก แล้วก็มีเมือกนะครับ คล้ายๆน้ำยางนะครับ ไหลออกมาจากส่วนเปลือกของต้นที่แตก แต่ที่ว่าเปลือกที่แตกนี้ส่วนมากจะเป็นของต้นที่ใหญ่แล้วที่โตแล้วนะครับ แต่ในแปลงที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยครับ มันจะเป็นของต้นกล้ายาง ต้นกล้ายางที่เราเพาะไว้ ไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะเกิดแล้วก็จะทำให้ต้นกล้านะครับ ค่อยๆตายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เนี่ยตัวอย่างที่ผมถอนให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้คือลักษณะของโคนต้นนะครับ ที่ เกิดเป็นโรครากเน่าหรือโคนเน่า ในกรณีที่เป็นต้นใหญ่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นต้นใหญ่เมื่อเราถากเปลือกที่แสดงอาการออกเนื้อไม้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดง นะครับ จะออกแดงๆเลย อันนี้ส่วนมากนะครับจะพบที่บริเวณโคนต้นเป็นส่วนเยอะเลยและอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงให้ท่านผู้ชมสังเกตที่ใบดอกแล้วก็ผล ลักษณะอาการเกิดอาการเน่าหรือว่าไหม้นะครับ มันจะเป็นของวงกลมสีน้ำตาลเข้มครับ หรือว่าน้ำตาลดำๆเลยไอ้ตรงบริเวณใบกลางของใบ หรือว่าขอบใบหรือว่าปลายนะครับ ปลายใบเนี่ยจะลักษณะสีเหลืองนะครับ ซีดแล้วก็จะค่อยๆนะครับท่านผู้ชมจะค่อยๆเหี่ยวตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ครับจะเกิดจาก ข้างบนสุดนะครับ บนสุดก็คือ เกิดบนยอดอ่อนเลย ยอดอ่อนนะครับจะค่อยๆแห้งนะครับ แล้วกลายเป็นสีดำเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเชื้อรานะครับจะเข้าทำลายที่ตรงดอก นะครับ ตรงดอกตรงยอดนะครับทำให้ตรงยอดตรงดอกเน่าแห้ง ส่วนวิธีการรักษานะครับท่านผู้ชมเราก็อาจจะใช้สารนะครับ สารป้องกันแล้วก็กำจัดโรคพืชต่างๆนะจะทาที่แผลก็ได้ครับ หรือว่าจะราดที่ดิน หรือว่าจะฉีดเข้าต้น อันนี้เราควรทำเป็นระยะด้วยครับ แต่ที่แปลงของผมนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ของอาริเอต80 ครับไอตัวนี้จะเป็นสารกำจัดเชื้อรานะครับ เชื้อรา ไฟทอปธอร่านะครับ หรือว่าโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ในต้นยางนะที่ผมใช้ เป็นประจำนะครับไอตัวนี้ครับผมของอาริเอต80เนี่ยนะครับ วิธีการใช้ ถ้าเราปลูกไม่ได้เยอะนะครับท่านผู้ชมก็ใช้ซองเล็กนี้ก็ได้นี่อันนี้คือ100 กรัม นะครับ100 กรัมนี่ซองนึงก็ประมาณ100 บาทนะครับวิธีการใช้ครับก็คือประมาณ50 กรัม50 กรัมต่อน้ำประมาณ18หรือว่า20 ลิตร1ถัง1ถังพ่นของเรานะครับไอ้ตัวนี้เราจะฉีดก็ได้นะครับฉีดจะฉีดพ่นบนใบ นะครับบนใบหรือว่าตรงโคน ต้นเขาก็ได้นะครับสำหรับวิธีการฉีดอาจจะฉีดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้อันนี้ไม่แนะนำให้ตอนฉีดตอนแดดแก่นะครับวิธีการฉีดแล้วก็ผสมน้ำนะครับแล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วๆเลย ในระยะแรกๆนะครับท่านผู้ชมเราควรจะฉีดประมาณสัก อาทิตย์ละครั้งนะครับเพราะว่าที่สวน แปลงที่ผม เพาะต้นกล้ายางอยู่นี้นะครับส่วนมากจะอาทิตย์ละครั้งหลังจากนั้นนะครับพออาการเขาเริ่มทุเลาลงเราก็ใช้ประมาณสัก15 วันครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนละครั้งก็ได้นะครับสำหรับ การพ่นอะเลเอต80นะครับในสวนยางพาราเนี่ยท่านผู้ชมก็ทำแบบนี้นะครับก็คือไอ้ตัวนี้นะครับอะเลเอตตัวนี้มันจะเป็นของเป็นผงนะครับผงก็ถ้าท่านผู้ชมกะไม่ถูกนะครับว่า50 กรัมก็เท่าไหร่ก็คือ2ช้อนแกงนะครับต่อน้ำประมาณสัก20 ลิตรประมาณนี้นะครับนี่ก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังเพาะต้นกล้ายางนะครับอาจจะเจอปัญหาตรงนี้ว่าแล้วเราจะใช้ยังไงนะครับต้องใช้วิธีไหนเนี่ยอันนี้ก็คือผมเอาประสบการณ์นะครับที่ผมเคยใช้เคยทำนะครับแล้วก็มันก็ได้ผลนะครับก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับผมได้ผลตอบรับยังไงนะครับคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ